การติดตา หนึ่ง สอดแผ่นตาลงบนแผลรูปตัวทีที่เตรียมไว้ แล้วค่อยๆกดแผ่นตาลงไปในแผลให้สนิท และลึกราว หนึ่งถึงสอง นิ้ว สอง ถ้าเปลือกแผ่นตายังเหลือเลยหัวตัวที ให้ตัดส่วนที่เหลือออกพอดีกับ สาม ใช้ผ้าพลาสติกที่ตัดเป็นชิ้นขนาดกว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ยาวราวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร พันทับแผ่นตาให้แน่น และควรพันจากข้างล่างขึ้นบน สี่ หลังจาก สิบ วันจึงตรวจ ถ้าตาใดยังสดก็แสดงว่าติด จึงเปิดผ้าพันตา แล้วพันผ้าใหม่ให้ค่อมตา